สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณที่หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะเรามาดูที่ 12 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันนี้หลุดหมดเลยนะคะพี่น้องคะโอ้ยนะคะ วันไหนเข้าก็เข้าดีนะคะ วันไหนหลุดหลุดหมดนะคะสำหรับฮั่งเส็งวีนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้าจะให้5และ4 5และ7นะคะ เด่นรอบบ่ายจะให้8และ7รอบเช้าบนมา4 6 4ล่าง6 1นะคะพี่น้องหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น8และ7บนมา7 2 3ล่าง1 3นะคะพี่น้องคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ มาต่อวันที่13นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่7และ5ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ75 72 74 76 71 70นะคะ5นะคะพี่น้อง55 52 51 54 57 56นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะอยู่ที่5และ2ค่ะ5ด้านล่างนะคะ57 52 53 51 56 58ค่ะ2นะคะ27 25 21 26 28 23นะคะพี่น้องค่ะชอบหรือเปล่านะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ให้ไปกลับทุกคู่นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ7552นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้5เบิ้ลนะคะ ใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะ5775 5225นะคะ 5ก็55 52ใจชอบ51นะคะ5ด้านล่าง57 52 5 56ใจชอบนะคะ2ก็เจียง7 2 5นะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ7552ใจบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะลืมนะคะเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคะก็คือเลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันก็11นะคะพี่น้อง66ไม่มีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ